ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ FC ครับผม ก็ ขอต้อนรับเข้าสู่นะครับผมทางช่องนิว พารวยนะครับนิวพาโชคแล้วก็น้องพารวยเนาะ ครับวันนี้ก็ ขออภัย FC นะครับผมที่แนวทางที่ให้ไปนี่มัน ผิดเนาะครับมันหลุดนะ
ค่ะแต่ว่าก็ ขึ้น552เนาะเป็น62ก็สิได้อยู่แต่ว่าเราบ่ได้ขึ้นไว้
ครับ
แนวทางที่ว่า ฝันว่าอันจั่งใดก็พี่นิว552อ่ะ
อันเพื่อนมาเขียนใส่ฝาบ้านนะครับผมแล้วเพื่อนบอกว่าเพื่อนจะให้9งวด
อืม
ครับเพื่อนมาเขียนใส่ฝาบ้าน552นะครับผมไปออก626เนาะมันก็หวิดนะครับผมแล้วก็
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ไปนอนที่รีสอร์ท แล้วเพื่อนก็มากระซิบบอกว่าบนจะออก96ล่างจะออก44แต่ว่าในไลฟ์สดโค้งสุดท้ายนะแอดมินก็ลงให้เนาะ66แต่ว่ามันก็ออก26เนาะก็เลยเสียดายนะครับผม
ค่ะลง 66แต่ว่าบ่ได้ลง26ไว้นำ
ครับแล้วก็ เพื่อนอาจจะมาบอกเป็นปริศนาเนาะ96เนี่ยเราก็ลง66แอดมินก็ลง66ไว้แต่ว่า42ตัวเนี่ยเนาะเราก็ไม่รู้เนาะ ครับก็เลยตีเป็นตามที่เพื่อนมาบอกนี่แหละครับ เลขออก96ล่างออก44ก็เลยลงไปน้ำมันเลย ก็มี FC หลายท่านโทรมาถามเนาะว่าจะต่องวดตอนไหนอะไรยังไงครับผม ก็ FC ก็ยังรออยู่นะครับผมเป็นบางท่านนะครับก็ขออภัย FC นะครับผมที่ว่าแนวทางมันหลุดมันไม่เข้าเนาะ ครับก็แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับผมบางทีก็ฝันเป็นตัวอย่างนี้มันจะแม่นนะ FC
เพราะว่าเคยฝันอยู่อุดรเนาะค่ะฝันเป็นตัวมันก็มาเป็นตัวอีหลีเนาะ
ครับ ครับพ่อเคย ครับพ่อเคยฝันมันมาเป็นตัวนะครับผม ว่าแล้ววันเสาร์จะเป็นเลขวันเสาร์มันจะออกเป็นเลขหามนะครับผม ก็วิดหน้าวิดหลังอยู่ ครับแต่วันนี้ก็มีมาแล้วนะครับผมความฝันต่องวดนะครับผมฝันตั้งแต่เมื่อคืนเลยสดๆร้อนๆเลยครับ FC ครับ
ค่ะต้องงวดไว้ก่อนเนาะค่ะ
ครับก็ต่องวดไปก่อนเนาะ ให้ FC ไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เนาะครับผม ก็ไปบอกปู่เนี่ยนะครับผมบอกปู่เอ้ยปู่เอ้ยแนวทางที่ให้มานี่มันไม่ถูกเด้อครับผมก็ตั้งใจว่าถ้าเกิดถูกงวดที่แล้วงวดที่ผ่านมานี่ก็จะซื้ออัน อะไรนะ
โซลาร์เซลล์
จะซื้อโซลาร์เซลล์เนาะให้ปู่เนาะแต่ก็ปรากฏว่าไม่ถูกเนาะก็เลยไม่ได้ซื้อให้ปู่นะครับ ก็ในความฝันนี่ผม ฝันว่า ตัวเองนี่ลุกเดินไปจากห้องนี่แหละครับผมแล้วก็เดินไปข้างบ้านเนาะ แล้ว FC มันจะมีศาลข้างบ้านนะครับผม งวดก่อนนี่ผมได้ไปจุดขอปู่ไว้เนาะแต่ว่าอันเลขธูปที่ผมจุดตอนนั้นอะธูปมันแตกนะครับผมธูปมันแตกอันเลขที่ผมจุดได้ตอนนั้นอะ 350นะครับผมและเลขธูปมันก็แตกเนาะ FC ท่านไหนที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนั้นก็จะเห็นเนาะว่าเลขธูปที่ผมจุดเสี่ยงโชคตอนนั้นมันแตก
ค่ะ
ครับผมอันนี้ก็คือเรื่องจริงนะในชีวิตจริงแต่ว่าในความฝันเนี่ยผมเดินไปผมไปเจอเลขธูปที่มันอยู่ที่ศาลนะครับผม มันเป็นเลข57
57เนาะ
นะครับในความฝันก็คือว่ามันอยู่ตรงนั้นแหละมันไม่ได้ขยับไปไหน พอผมตื่นเช้ามา ตอนเช้าเนาะ
ค่ะ
เดินไปดูตรงศาล ไม่มีนะไม่มีเลขธูปที่ผมจุดเสี่ยงตอนนั้นเพราะ ครับ ก็ปรากฏว่าตื่นเช้ามา ผมก็เดินมาดูนะครับผมว่ามันจะเป็นเหมือนในความฝันไหมปรากฏว่าไม่มีนะครับผมเลขธูปที่ได้จุดไว้เมื่องวดก่อนเนาะที่เลขธูปมันแตก FC จะเห็นนะครับผมท่านไหนที่เข้ามาดูในไลฟ์สดนะครับผมเลขธูปมันแตก เลขธูปที่มันแตกนั้นมันเป็นเลข350นะครับผมแต่ว่าที่ผมเดินไปเห็นในความฝันมันเป็นเลข57นะครับผมก็คือว่าชัดเจนตัวเลขนี้ชัดเจนเหมือนจุดใหม่ๆเลยนะครับผมครับ57ชัดเจนเลยนะครับผม เป็นความฝันเมื่อคืนล่าสุดฝันต่องวดเลยนะครับผม ก็เสียดายเนาะที่เพื่อนมาบอกว่า บนออก96ล่างออก44นะครับผม ก็ถือว่าหลุดเนาะถือว่าไม่เข้านะครับผม
ค่ะ
ครับ ก็ FC ท่านไหนที่ยังติดตามอยู่ก็ขอขอบคุณนะครับผมเนาะ FC ท่านไหนที่ยังรอความฝันนะครับผม ครับ ก็ท่านไหน FC ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมถ้าว่า ไม่อยากตามก็ดูเพื่อให้กำลังใจก็ได้เนาะครับเดี๋ยวแอดมินนี่ก็จะพยายามหาแนวทางมาให้นะครับผม เอาที่ว่าแม่นๆนะครับ ก็แนวทางมันก็มีเข้ามีหลุดเนาะบางทีเราก็ไม่รู้ว่าเลขมันจะออกตัวไหนนะครับผม ครับ
ค่ะก็ต้องงวดไว้ก่อนเนาะค่ะ57เนาะค่ะ
ครับต่องวดไปก่อน 57
ฝันว่าได้ไปจุดธูปบ่ค่ะ
ฝันว่าลุกจากที่นอนนี่แหละครับผมลุกจากที่นอนแล้วก็เดินไป เดินไปเดินไปจนถึงศาลนะเดินเลาะข้างบ้านไปเรื่อยทีนี้ปรากฏว่าไปเจอเลขธูปแต่ไม่รู้ว่าใครจุดไว้เพราะว่าเราลุกจากที่นอนแล้วเราก็เดินไปเลยไปเจอเลขธูปที่ตั้งอยู่ที่ศาลนะครับผม
ค่ะ
ปรากฏว่าเป็นเลข57ชัดเจนนะครับ
ตัวเดียวเลยบ่ค่ะ
ใช่ครับ เป็น
ปกติเลขธูปนี่สิมีสามตัว
ใช่เป็นใน
แต่ว่าอันนี้เห็นตัวเดียว
ใช่ครับเห็นตัวสองตัว57นะครับผม มันเป็นเหมือนในลักษณะที่เราขอไว้รอบก่อนนะครับผมแต่ว่าเลขธูปที่ผมขอไว้รอบก่อนมันแตกเนาะแล้วเลขที่ได้นะมัน350นะครับผมแต่ว่าความจริงน่ะในชีวิตจริงนะมันไม่อยู่แล้วมันแตกไปหมดแล้วครับมันหักไปหมดแล้ว
รอบก่อนนี่ก็คืองวดวันที่16มีนาคมเนาะค่ะได้จุดไว้
ใช่ครับ
แต่ว่ามันก็หักไปแล้วล่ะเพราะว่ามันโดนแล้ว
ครับ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่ฝันเกี่ยวเนาะ
ฝันเกี่ยว
บ่แม่นเจ้าที่เจ้าทางอยู่บ้านมาบอกบ่ค่ะ
น่าจะใช่นะครับผม ว่างวดก่อนเพื่อนก็มาให้บิดเนาะเพื่อนให้มา552มันไปออก626เนี่ยน่ะใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะมันขึ้นแต้มหนึ่ง
มันขึ้นแต้มหนึ่งนะครับผม ก็ ส่วนใหญ่ความฝันของผมมันจะต้องขึ้นแต้มลงแต้มเนาะแต่ว่าเราก็ไม่ได้กันไว้เนาะเราก็ไม่รู้นะว่ามันจะมาแบบนี้ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
อย่างเขาให้มา96อย่างเงี้ยเราก็เขียน66มันไปออก626อย่างเงี้ยเนาะเราก็ไม่รู้นะครับผมบางทีก็ตีไม่เป็นเนาะ ครับ ก็
ต่องวดไว้ก่อนเนาะค่ะ
ครับต่องวดไว้ก่อน57นะครับผม57 75กลับไปด้วยนะครับผม เป็นแนวทางความฝันเหมือนเดิมเดี๋ยวถ้าฝันเพิ่มเติมไงก็จะมาเล่าสู่ FC ฟังนะครับผม ก็เข้ามา2งวดหลุดงวดหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าตัวเลขในความฝันนี่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับผมไม่รู้ว่าใครมาจุดไว้นะตัวเลขชัดเจ้าเลย57นะครับผม
คือบ่เห็นคนจุดเห็นแต่ตัวเลขเลยแม่นบ่ค่ะ
ใช่ครับผมเดินไปข้างบ้านก็เจอตัวเลขเลย เป็นเลข57เป็นสีดำนี่แหละครับผมไม่ได้แดงนะเป็นสีดำ สีดำเหมือนเลขธูปที่เราจุดนี่แหละครับผม แท่งก็เป็นขาวๆเลขธูปก็เป็นสีดำๆเนี่ยครับผมอันตัวหนังสือตัวเลขอ่ะ
ค่ะ เป็นแนวทางของพี่นิวนะคะ ยกตัวเลขให้ FC เบิ่งเลยจ้ะ ต่องวดไว้ก่อนเม็ดเดียวนะคะ57
งวดก่อน
57
ครับผมงวดก่อนก็หวิดหน้าหวิดหลังเนาะ
ค่ะก็มีเขามีรุดเนาะคะก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
แต่งวดนี้ก็มาลุ้นกันเนาะค่ะว่าสิเป็นแบบใดเนาะค่ะ
ครับส่วนตัวนี่ชอบเลยนะ57เนี่ย
เพราะว่างวดที่แล้วนี่ดังคักได้57น่ะ
ครับ
แต่ว่ามันบ่ออกเนาะ
ครับ
บ่แน่อาจจะมางวดนี้ก็ได้เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะแคปหน้าจอไว้นะคะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องน้ำเด้อค่ะ แนวทางต่องวดของพี่นิวเนาะค่ะก็ต่องวดไว้57ตัวเดียวเนาะค่ะ
ครับ
เดี๋ยวสิมาตามแนวทางความฝันอีกรอบนึงเนาะค่ะ
ครับผมอันนี้เพื่อนมาบอกเป็นตัวนะเหมือนเพื่อนมาชี้ทางให้เราเงี้ยเนาะครับ งวดก่อนเพื่อนก็มาให้นะครับผมแต่ว่ามันก็หวิดเนาะ
ค่ะ คือเพิ่นสิมาบอกตรงๆก็อาจจะบ่ได้จังซี้เนาะ
ครับส่วนใหญ่ถ้า มาบอกเป็นตัวเนี่ยมันจะหวิดเนาะ
ค่ะ
มาบอกเลขออก96นี่มันก็ยังมี2มาขั้นอีกใช่ไหมล่ะ นี่เพื่อนมาเขียนใส่ฝาบ้าน552มันก็ยังออก6 626นี่ใช่ไหมล่ะ ที่เราก็ไม่รู้เราตีไม่ถูก
ค่ะ ขอเบิ่งตัวเลขท้ายคลิปนะคะ
ครับ
แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ แนวทางของพี่นิวนะคะ57เม็ดเดียวนะคะ
ครับ
ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC นะครับผม